กำลังหาร้านเติม Robux อยู่เหรอครับ ผมขอแนะนำร้าน Ripper X นะครับผมบริการเติม Robux ราคาถูกและ rate สูงนะครับ มีทั้งระบบกลุ่มนะครับผมเริ่มต้นเพียง หนึ่ง บาท และระบบ ไอ ดี บวกพาสยิ่งเติมเยอะยิ่งคุ้มนะครับ ด้วยระบบเว็บไซต์ที่ใช้งานง่ายเพียง หนึ่ง สมัครสมาชิก สอง เติมเงินและ สาม สามารถซื้อสินค้าได้ตามใจชอบเลยนะครับผมอย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ถ้าใครกำลังหาร้านรับฟาร์ม Roblox เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits โรกูลหรือโบคุโน Roblox หรือโปรเจกต์โจโจ้นะครับผมที่มีเครดิตงานจ้างมากกว่า ห้าร้อย งาน และผู้ติดตามร้านมากกว่า ห้าพัน คนนะครับก็สามารถมาใช้บริการที่ร้านซูเปอร์ฟาร์มได้เลยนะครับผมและสามารถใช้โค้ดแก๊ส ศูนย์ เค นะครับผมเป็นส่วนลดสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่งานนะครับเพราะงั้นเนี่ยอย่าลืมมาใช้บริการร้านซูเปอร์ฟาร์มกันเยอะๆนะครับผม test test สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมแก๊ส ศูนย์ เค นะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม King Piece กันเองนะครับผมซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการหาดาบแชงคูดดาบใหม่ที่เพิ่มเข้ามาล่าสุดในเกมนะครับผมแล้วก็ เงื่อนไขการได้แล้วก็รีวิวด้วยครับว่ามี skill อะไรบ้างนะครับผมแล้วก็รูปร่างเป็นยังไงนะครับโอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม โดยที่ดาบ Saber หรือว่าดาบแชงเนี่ยเงื่อนไขในการได้นะครับผมคือได้จากแชงคูดหรือว่าบอสตัวใหม่ในเกมนะครับผมซึ่งที่จริงชื่อในเกมมันชื่อว่า Expert Swordsman นะครับซึ่งมันจะเกิดเกาะล่าสุดที่อัปเดตเข้ามานะครับผมวิธีการหาเกาะนั้นเนี่ยอันดับแรกคือเรามาเกาะมารีนก่อนนะครับผมที่มีบอสผลสั่นสะเทือนนะครับแล้วก็เรามองไปเราเรามาตรงเสาตรงนี้นะครับเสาที่ผมยืนอยู่เนี่ยแล้วก็มองไปมุมตรงนี้ครับ นี่นะครับจะสังเกตได้ว่าเอ่อที่เมาส์ที่ผมชี้ไว้จะมีว่าเป็นนูนๆนิดนึงนะครับผมเป็นตัวเกาะนะครับซึ่งเกาะตรงนั้นเนี่ยจะมีบอสแชงคูดเกิดนะครับผมโดยบอสแชงคูดนะครับจะเกิดทุกๆ สามถึงห้า ชั่วโมงเป็นการสุ่มนะครับผม โอเคนะครับผมแล้วรางวัลเนี่ยก็คือจะได้แค่คนเดียวนะครับสมมุติว่าเราไปตีกันห้าคนใช่ไหมจะมีโอกาสเอ่อจะมีเพียงหนึ่งคนที่ได้ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ได้ดาบนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยถ้าตีกันเยอะก็คือจะยิ่งหารหารหารกันเยอะนะครับผมแนะนำว่าแนะนำว่าหาเซิร์ฟบีแล้วก็หาคนจำนวนน้อยแล้วก็ผัดกันตีเพื่อเป็นการหาแบบนั้นก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเงื่อนไขการหานะครับผม ส่วนในเรื่องของดาบเนี่ยดาบนะครับผมจะมีรูปร่างแบบนี้ครับเวลาถือนะครับก็จะเป็นแบบว่าสะพายหลังแบบนี้นะครับผม โอเคนะครับซึ่งดาบเนี่ยเวลาเราเคลือบฮาคินะครับผมจะมีออร่าคล้ายๆของดาบโซโลนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างเท่พอสมควรเลยนะผมชอบท่าถือมากเลยว่ะโคตรเท่เลยนะครับโอเคนะครับผมมาพูดถึงเรื่องตัว skill ก่อนดีกว่าแต่ว่าผมบอกไว้ก่อนนะว่ารหัสของน้องคนนี้นะครับผมรหัสของน้องที่ผมเอ่อให้ให้ผมยืมรหัสมารีวิวเนี่ยน้องเขาเนี่ยอัพ status นะครับผมซอสเนี่ยเอ้ยเอ้ยซอสเนี่ยสองพันห้าร้อยคือตันแล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ยดาบก็จะคือจะแรงตาม stat นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดู skill กันดีกว่านะครับผม skill แรกนะครับผมเป็น Dragon Roar หรือเปล่า Dragon Roar เหรอ ก็คือเวลาเรากด Z ไปเนี่ยจะมีมังกรนะครับผมขึ้นมา ออกมาจากดาบแล้วก็เออเขาเรียกว่าอะไรนะมังมังกรกระโจนกระโจนใส่มอนในแบบนี้นะครับผมดูอีกครั้งนึงนะนี่นะครับ โคตรเท่นะครับผมผมไม่เคยเห็นเกมแบบไหนทำแบบแบบนี้นะครับค่อนข้างที่จะโอเคพอสมควรเลยนะครับ ไม่แบบมังกรขึ้นมาแล้วก็แบบเอ่อย่ำมันลงไปอ่ะจะอธิบายไงดีวะ คือ <laughs> แบบมังกรแบบมันออกมาจากดาบแล้วก็พุ่งไปหาศัตรูแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องความไกลกันดีกว่าว่าไกลแค่ไหนนะครับ อยู่ประมาณนี้ถึงปะ เล็งให้โดนแล้วก็ ถึงนะครับ ถึงบอกว่าน่ะ ถึงนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองไกลกว่านี้ดู แบบลองไกลๆเลยอะตรงนี้ถึงไหม ถึงนะครับค่อนข้างไกลมากเลย skill เนี่ยผมคิดว่าเป็นการเป็น skill ที่ cooldown น้อยแล้วก็ไกลมากๆเลยนะครับผมขึ้นบนนี้เลย ถึงปะถ้าถึงนี่คือแบบค่อนข้างโกงเลยนะ อ๋อไม่ถึงนะครับผมแต่ว่าข้อค่อนข้างไกลมากๆนะครับผมอยู่ในระยะที่แบบว่าเวลาโจมตีบอสนี่ก็อาจจะบอสอาจจะไม่วิ่งตามเลยก็ได้นะครับ เนี่ยครับ เห็นปะคือสมมติถ้าแบบผมจะโจมตีข้างใต้ตรงนี้ได้ปะแบบว่าอยู่เราอยู่แบบคนละชั้นกันอะอยู่ชั้นบนแล้วก็โจมตีข้างใต้ ได้นะครับผมเป็นเป็นการโจมตีแบบว่าตามที่เมาส์เราเลือกเลยถือว่าค่อนข้างโกงพอสมควรเลยนะครับ สมมติว่าเราแบบว่าอยู่อ่าอยู่ข้างหลังนี้ใช่ปะอยู่ข้างหลังเอ่อหลังข้างหน้าข้างหน้าเรามีที่กำบังใช่ปะแล้วเราจะโจมตีตรงนี้ได้ปะ โจมตีได้นะครับผมคือเราแอบแอบมุมแล้วก็โจมตีก็ได้นี่ว่ะโคตรโกงอ่ะแล้วถ้ามันหนาๆเงี้ยล่ะแบบหนาๆเงี้ยอยู่แบบหนาๆนี่แล้วผมจะโจมตีไปมุมเนี้ย ได้ครับผมโอ้โห โกงมากโกงมากๆนะครับคือเป็นเอ่อดาบที่ skill ค่อนข้างที่จะดีมากแล้วก็โกงพอสมควรเลยนะครับผมโอเคมาถึง skill ต่อไปคือ skill Holy Sword นะครับ skill Holy Sword เวลาเรากดใช้เนี่ยครับผมจะมีการเรียกดาบแล้วก็ปักลงกับพื้นนะครับผมแล้วก็ทำ damage แบบเป็นช็อตไฟฟ้าเป็นสีแดงๆนะครับซึ่ง skill นี้ไม่ค่อยไกลแต่ว่าค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะครับ เอาใหม่นะ นี่นะครับกด X บึ้ม จะเป็นการปักดาบข้างหน้าเรานะครับแล้วก็มีไฟฟ้าช็อตนะครับซึ่งผมคิดว่ามันเป็น damage เอ โอ อี นั่นเลยว่ะเดี๋ยวผมลองล่าเออล่อมอนดูนะครับ ล่อมอนมาดูนะ skill ข้อข้างหน้าจะโอเคเลยนะครับผม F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  แบบลิ้นพัน effect skill ก็ถือว่าผ่านในระดับนึงเลยนะมา สามตัว เอ โอ อี ป่ะบึ้ม เอ โอ อี นะครับผม เอ โอ อี นะเอ้ย เอ โอ อี ป่ะวะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวผมล่าอีกตัวก่อน เมื่อกี้มันโดนไม่เต็มอ่ะลองใหม่อีกครั้งนึงนะครับนี่ครับ นี่นะครับผม เอ โอ อี โอ้โห ค่อนข้างจะแจ่มแมวเลยว่ะก็ ก็ถือได้ว่าค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับดาบแชงคูดนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขการได้เนี่ยมันก็อาจจะยากนิดนึงคือเราต้องรอในเซิร์ฟห้า สามถึงห้าชั่วโมงอ่ะแล้วก็คนได้คือมีคนเดียวถ้าถ้าเราแบบว่าไม่มีเซิร์ฟ V หรือว่าไม่มีแบบ ไม่มีพวกแบบว่าเซิร์ฟ private อะไรเงี้ยมันก็แบบค่อนข้างที่จะยากเพราะว่าเวลามอนเกิดเวลาเวลาเอ่อบอสแชงเกิดเนี่ยมันจะขึ้นตรงข้อความตรงแชทนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะว่าขึ้นยังไงนะครับ มันจะขึ้นข้อความแบบนี้นะครับผมเวลาบอสเกิดนะครับแล้วก็เวลาบอสเกิดเพื่อให้เราทำการเดินทางมาฆ่าบอสที่เอ่อเกาะใหม่นะครับผมนี่นะครับเกาะตรงนี้นะครับ โอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับงั้นเดี๋ยวเราเอ่อขับเรือไปดูอีกครั้งหนึ่งว่าว่าเกิดตรงไหนดีกว่านะครับ คือจะได้เห็นภาพกันทั้งหมดเลยนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขับเรือไปสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับเรามาถึงเกาะที่แชงเกิดแล้วนะครับซึ่งแชงเนี่ยเวลามันเกิดมันจะขึ้นข้อความที่ผมให้พูดไปก่อนหน้านี้นะครับโดยที่เวลาเกิดเนี่ยจะหายภายในครึ่งชั่วโมงหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับแต่ว่ามีคนใน Discord เขาพูดกันว่าหายภายในครึ่งชั่วโมงนะครับผมซึ่งมันจะเกิดตรงนี้เนี่ยแล้วเลือดมันจะเยอะมากครับผมเพราะงั้นเนี่ยแนะนำว่าสู้กันเป็นตี้ดีกว่าแต่ว่าจะมีคนเดียวแค่ได้นะเพราะงั้นเนี่ยก็ต้องจัดสรรการแบ่งกันดีๆนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการหาดาบแชงนะครับผมสรุปก็คือเราต้องรอในเซิร์ฟเวอร์ สามถึงห้า ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็ได้ดาบจากการฆ่าแชงหรือว่าบอสที่เกาะตรงนี้นะครับผมเกาะที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ โดยที่รางวัลเนี่ยจะได้เพียงคนเดียวนะครับผมถ้ายิงถ้าถ้ายิ่งตีกันเยอะก็จะยิ่งหารไปเยอะมากเท่าจำนวนคนนะครับผม โอเคนะครับผมนี่คือสรุปสำหรับดาบแชงนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณนะครับผมรหัสจากน้องลินนี่นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปน้องเขาให้นะครับผมขอบคุณสำหรับรหัส ที่ที่นำมารีวิวด้วยนะครับผมเพราะว่าน้องเขาเนี่ยทัก Discord ผมมาตั้งแต่เช้าเลยว่าผมเนี่ยได้ดาบมาแล้วให้ให้ผมไปรีวิวไหมผมก็ว่าโอเคได้ครับแล้วก็น้องเขาคือส่งรหัสมาให้นะครับผมขอบคุณมากๆจริงเลยครับผมขอบคุณน้องเลนนี่สำหรับรหัสที่ยืมมากๆจริงนะครับผมน้องเขาบอกว่าน้องเขาตีไปประมาณน้องเขาตีไปประมาณเกือบสิบกว่าตัวสิบกว่าตัวแหละนะครับผมเพิ่งได้มาโอเคก็ถือว่าเป็นคนที่ขยันมากนะครับผมโอเคงั้นขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง GAz ศูนย์ เค ด้วยกันนะครับไม่มีอะไรละแล้วก็ขอบคุณ sub member นะครับผมทุกคนเลยนะครับผมคลิปนี้ผมอาจจะพูดเร็วไปหรือช้าไปต้องขออภัยจริงๆเพราะที่ผมอัดคลิปนี้ช้ามากๆครับผมแบบกำลังสลืมสลือแล้วมาอัดเลยนะครับผมโอเคขออภัยจริงๆถ้าแบบว่าฟังไม่รู้เรื่องนะครับผมเดี๋ยวผมจะพยายามเขียนคำอธิบายให้มันชัดเจนกว่าที่ผมพูดแล้วกันนะครับโอเคงั้นขอตัวไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย